เบื่อเซเว่นอะมันคิดไม่ออกนะ
เออ โลตัสไหม
ถูกเด็ดไปทอด
เอา อยากกินอันนั้นอะอะไรนะโมโมอะไรนะที่มันขายที่
อ๋อโมเลน
เออโมเลน ศาลเจ้าบุญ
แดดแรงแบบแสบมากอะ
ดีนะพกลม
แล้วอยุธยาหนักกว่านี้อีก
คูณสอง
เออ อยุธยามีหน้าหนาวไหม ไปหน้าไหนก็คือ
ร้อนร้อนมาก
ร้อนไปหน้าฝนยังร้อน
ร้อนที่สุด
เหมือนมันเป็นแอ่งอะไรที่มัน
อืม
อืม
ร้อนๆอ่ะ
ใช่ไหมคือแบบไปครบสามฤดูแล้วก็ยัง
ก็ยังร้อนอยู่
<laughs> ก็ยังร้อน งง
ฉันข้ามเวลานะ เพื่อมาพบ แดด เดินนะคะเดินเดินไปหาของกินเดินไปหาของกินนี่แน่ตลาด บางไส้ไก่
สรุปได้ผัก
อ้าว เอ้า
<laughs>
อุ้ยมะพร้าวเผาอะ อุ้ยหอม อุ้ยปุ๊
คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
หยุดยาลูกหยุดยาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
เอา งั้นเราก็กินก๋วยเตี๋ยวอื่น
ใช่ไง
ในร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
อืม เอออยากกินอ่ะ
เอาชาไทยหวานน้อย
อยากกินอันเนี้ย คุณพี่ซื้อที่ไหน
น้ำอะไรอ่ะน้ำชามเหรอ
อืม
ถามเขา
ก็
<laughs> อัญชันคือน้ำอัญชันที่ไหนคะ
มันคืออันชันเหรอ
ไม่รู้อะ
ก็ผ่อนมันรอเลยรออะไรนะ
โอวัลตินโอวัลติน
มีโอวัลตินไหมครับ แล้วก็โอวัลตินหวานน้อยแก้วเดียวครับ ก็เป็นสองอย่างครับ
มาช้อปปิ้ง
เอาอะไร
เอาอันนี้
ขนม
น้ำองุ่นแก้วนึงเนาะ น้ำองุ่นแก้วนึง มีหลักฐานนะคะมีหลักฐานการกู้ยืมทรัพย์สินกันอยู่ตรงนี้ น้ำเผื่อเจ้ไหมหนึ่งได้ปะ
เอาไม่เอาอะไร
ไม่เอาไม่เอาเปรี้ยวอ่ะ เอาธรรมดา
กินวุ้นเส้นไหม
เออเอาวุ้นเส้น
อันนี้หมูเปรี้ยวหมดเลย เอาเปล่า
ทำไมในกล้องเราปากซีดอ่ะ เพราะจริงๆเราปากเราซีด
ไม่ได้ที่นะ
เป็น36นะคะ
ใช่ครับ มีกินไก่ทอด
ไหน เออเออเออสามอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ห่อหมก
ห่อหมก นี่ทุกคนมาดู อาหาร ฮาดาม หลักฐานการกู้ยืมเงินอยู่ในนี้นะคะ
ชอบมาตลาดเพราะอย่างนี้แหละ
เพราะ
ของกินเยอะ
คนกินเยอะ
มันเป็นแบบชอบเดินตลาด
แล้วต้องเงินสดด้วยนะ
ไม่เดินห้าง
สนุก
ใช่ในห้างของกินไม่อร่อย
เออเอา
น้ำของเคยซื้อห้า
ต้องได้จอดปั๊มน้ำมันกดเงิน
เออใช่จะกดเหมือนกัน
เมื่อกี้เห็นตู้กดอยู่ตรง
มันอยู่
แต่น่าจะจอดไม่ได้มันทางเรา
เออ
จอด
เดี๋ยวค่อยไปแวะปั๊มเอา
ตาม
นะครับ
นี่กินหลายอย่างเลยอ่ะ
มา
กี่โมง
จะได้ออกกี่โมง
ของเธอ22มีมา ไม่มีมือว่าง
น้ำตลาด the best
สเปซซิ่ ง
the best
กินมาก
ของกินตลาด the best โอ้โอ้โอ้
เอ้ย มีเกี่ยว
ของกินตลาด the best แต่ว่าต้องมาแบบเงินสดนะจะคุยง่ายเวลาช็อป
ปัญหาคือไม่มีเงินสด
อืม ไปจ้า
อะไร
เธอไก่มันหอมอยู่นะ
คือได้กิน
อืม
ไม่เป็นไร
สิ่ง ด้วยความอดทน
ไปนั่งที่อื่น
ธรรมชาติของคนไม่ดี คือชอบพูดเรื่องไม่ดี
ดีกว่าโตเลคเชอร์
อุ้ยเมื่อกี้หลวงพ่อด่าเราปะ
ของผู้อื่น แล้วยกตัวเองขึ้นมาว่า
ธรรมชาติของคนไม่ดีคือชอบพูดเรื่องไม่ดี
ตัวเองเป็นคนดี คนอื่นเสียหายช่าง
หลวงพ่อด่าหนูปะเนี่ย
สาธุ
ช่างเขา
สาธุแปลว่า
พูดง่ายๆว่า
ก็พูดอะไรมาก็สาธุ
เอาดีก็โชว์เอาชั่วมา
แปลว่าดีแล้ว
ฟิลรับทราบ
อืม
ไม่มีใครหรอก
แต่ไม่รับปาก
เก่งมาตั้งแต่เกิด
ใช่รับทราบรับรู้แล้วนะคะ
ผิดพลาด
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเดินไปบอก
ยอมรับ เรียกกันว่ารู้แค่ไหน
บอกในแชทก็ได้ลูก
ไม่เห็นว่าขวัญจุดไฟอยู่เมื่อกี้
เริ่มต้นใหม่ ให้ดีกว่าเดิม
ไม่งั้นเราก็นั่งรอไปคุยกับ
ทุกชีวิตไม่จำเป็นต้อง
ใคร คุยตรงนี้
สวยล้นฟ้า
อร่อยนะอร่อย
เลิศไหม
ชอบชีวิตธรรมดา
แต่ไม่มีน้ำจิ้มอ่ะมันไม่เลิศตรงนี้แหละ
แต่เต็มไปด้วยความสุข
ไส้กรอกมีใครเขาใส่น้ำจิ้ม
ตราบใดที่ชีวิตยังมีลม่
ฉันใส
มันไม่ใช่อัน2
หายใจ
บาท
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ฉันใส่
ยังคงเป็นไปได้เสมอ จงพยายามต่อไป
ลูกไส้กรอก 2 บาทใช่
และใช้ชีวิตส่วนที่เหลือ
อันนี้ฉันก็ใส่
อันน้อยๆอ่ะ
ของเราให้เป็นชีวิตส่วนที่ดีที่สุด
น้อยอ่ะเอาอีกแล้วเจออีกแล้วปัญหานี้
ทั้งต้องค้นหาความรัก
ใส่ตั้งแต่เด็กจนโต
เวลา ชีวิตเที่ยงแท้
น้ำจิ้มเดียวกับลูกชิ้น
ไปถามในเอ็ก
ทุกชีวิตรู้อะไรแล้วเสียใจ
ในเอกก็เสียงแตกบอกไม่ใส่
ก็ยังเรียนรู้
ก็
เนาะ
ดูแลอะไรแล้ว
เป็นวันธรรมดาของชาวเอ็ก
น้อยอ่ะ
มันเสียใจก็ยังเรียนรู้
ตีกันเป็นเรื่องธรรมดา ไปนั่งตรงนี้
จำอะไรแล้วตั้งใจก็ยังรีบสังเกตรีบรักษาอย่างนี้เอาไว้ให้มาก
วันธรรมดาใน X
เตือนใจเหลือเกิน ครั้งหนึ่งเนี่ย
พอเขากินหมูก็ปรากฏว่า
ท่านตั้งเป้าหมายชีวิต
เก็บหมด เก็บหมดอันนี้คือ CCTV
จะต้องทำทาง ขึ้นดอยสุเทพให้ได้
คือแบบว่า
อันที่จริงแล้วเนี่ย
งั้นกูก็ต้อง
เห็นไหม
พระธาตุดอยสุเทพเนี่ย
ถอดเคสออก
เมื่อก่อน
มันร้อน
ก็ร้อน
ดั้งเดิมเนี่ยอยู่ที่วัดสวนดอกนะ และทีนี้เขาเห็นว่า
เป็นสาวแว่น
เราเป็นสุดยอด
สถานที่ตั้งพระบรมสารีริกธาตุที่วัดสวนดอกเนี่ย
แต่เมื่อวานอะที่เล่นฟิล์มอะ เขย่าดูอะ
ไม่เหมาะ
สวยเนาะ
มันภาพมัน smooth อยู่นะเออ
เออ
ไม่ควรกับ
ถือว่าต้องสักเครื่อง
กันสั่นได้ดีอ่ะ
ที่ พระบรมสารีริกธาตุ
ต้องสักเครื่องเราไหมล่ะ
แม่ละกล้องสวยมาก
ประดิษฐานอยู่ จะไปได้ไม่เพียงพอ
นั่นสิยังไงดี
เขาก็เลยตัดสินใจหาสถานที่ใหม่
น้อยอะฟุก
การหาสถานที่ใหม่เนี่ย
มันปรับไงเนี่ย
เขาเองก็เลย
แต่มันไม่ค่อยอันเนี้ยมันหนัก
เดินไปขอช้าง
เออเนาะ
ให้ช้าง
มันต้องใช้ฟิล์มเนี่ยเครื่องมันเบา
เนี่ยวิ่งไปที่ไหนก็แล้วแต่
มันหนัก
ช้างเป็นของไหนก็ได้
ถ้าฟิล์มมันจะพอดีน้ำหนักมันเบาอันเนี้ยมันหนัก
ก็จะสร้างสถานที่นั้น
มันมีคนหาเรื่องซื้อค่ะทุกคน
พระบรมสารีริกธาตุ
ถ้าจะซื้อต้องซื้อที่มันเป็นเลขคี่
ปรากฏว่าช้าง
เออใช่ไอโฟน
เลขคี่
เชือกนี้
เหมือนกันห้ามซื้อเลโก้
ก็นี่ไงฟิล์มห้า
วิ่งขึ้นไป
อ่ะไม่ขี้ตรง
แต่ปี
ไม่
ไหน
หยุดเลย
นี้ฟิล์มหกออก
วิ่งไปบนดอยสุเทพเลย
เห็นไหม
เราซื้อ17
ใช่ก็
ตั้งหลาย
ไม่ได้
ต้องรอซื้อ
กิโลเมตร
เหมือนป้าพลอยเราซื้อ
ฟิล์มเจ็ด
พอวิ่งขึ้นไปตรง
S26
ไม่ได้ซื้อ
นั้น ร้อง
ซื้อกี่โมง
แอะแอะแอะสามแอะ
เอสกี่โมง
นะ
คนนี้อิ่ม
สร้างไม่ใช่
อิ่มตั้งแต่ยังไม่ออกจากกรุงเทพ
แล้วก็
ไม่กินตั้งแต่แต่งตัวเสร็จกินมาม่าแล้ว
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้
งงอ่ะ
แล้วก็ใช้รถมาสร้างพระธาตุดอยสุเทพ365
ตั้งแต่ยังไม่ออกจากบางยี่ขัน
วัน
ไป
ไม่เหมือนลูกอะมารอแม่แม่ไม่ว่าไปคุยกับหลวงตาอยู่
คนก็ปีนป่าย ขึ้นความยากลำบาก
เราไม่อยากคุย
ที่จะกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุ
แม่นาน่า
แล้วก็หันกล้องไปหาแม่
เพราะต้องการความเป็นสิริมงคล
แม่ทำอะไรอ่ะ
และแล้วเนี่ย ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ย
แม่ทำอะไรอ่ะ
ก็ต้องการสร้างทาง
คือแม่ไปคุยกับหลวงตาอยู่แล้วลูกก็
ขึ้นไป
เออ
แบบ
ดูแบบ
ไหว้พระ
เหมือนที่เป็นแบบว่า
ที่
แม่ขาวอะ
สบาย
เออ
เออ
ที่เขาจะไปนั่งเมาเมานินทาเรื่องชาว
สร้างมาเยอะ
ใช่
บ้าน
แต่
ใน
แล้วลูก
นินทาบนศาลาการเปรียญ
เออ
ครูบา
เป็น feel แบบ
อ่ะ กินหมดตลาดแล้วค่ะ
สินชัย
เออกินทุกของอะ
ลูกอ่ะกินข้าวหมดตลาดแล้วตอนนี้
แม่ขอตังค์หน่อย
แต่ก็ไม่ปฏิเสธ
อืม
ไปไปไปไหนก็ไป
เออไปไปไปเดี๋ยวค่อยกลับมานะ
รอ 7 วัน ให้มาต่อ
ไปพากันไปซื้อไป
ปรากฏว่าครูบาศรีวิชัยเดินสมาธิ
อนาคตเราจะเป็นอย่างนี้ปะ เป็นเดี๋ยวแม่
เปิด
ใช้ไม่
เรา
สมาธิเสร็จเรียบร้อย
ใช้เงินแต่รำคาญลูกหรอกรำคาญมันมาถามว่าแม่เมื่อไหร่กลับ
พอ
เออ
รำคาญ
ไปไปไปกินขนมกันไป
ผู้ที่มาประกอบก็ถามว่าครูบาว่าไง
แต่แม่เมากับน้ำแล้วฟูกันไปไปอย่าพูดมากไป
ครูบาก็บอกว่า
3 ชั่วโมงนะแม่
สร้างได้
มาตั้งแต่6
พอครูบานั่งแล้วก็มี
โมงเช้า
เออมาบ่นก็บอกแล้วไม่ต้องตามมาไม่ตามมาอีก
ขาว มา บอกว่าสร้างได้
ตอนนั้นลูกใช้บท
ทำได้ ครูบาศรีวิชัยก็
แม่พ่อตาม บอกพ่อเองหาข้าวกินเอง
เป็น ผู้นำ
เงินก็มี
นี่นะคะทุกคน
ทำทางขึ้นดอย
ถามทำไมเงิน
จะ
สุเทพ
ก็มี
เงินก็มีเออถามทำไม
โดย มี
ตัวไม่ได้ติดกันกระเพาะไม่ได้ติดกันปากไม่ได้ติดกันหิวหากินเอง
ชาวไปด้วยครูบามีแขกมากมายนะแล้วคน
นี่นะคะคือตัวอย่างของคนที่แต่งงานมาเกิน 10 ปีมันเป็นอย่างนี้
ก็มากันเยอะแยะ และ
เลยเหรอ
สถานที่
เออเขาสตาร์ทรถไปแล้วมึง
สร้างที่จะทำทางขึ้นเนี่ย
แม่สตาร์ทรถแล้วงงว่ะ
อืม
แบ่งปันกันแล้วคนละ3
ไปจ้า
เมตร
รอป้าพวกเองมาขับรถน่ะ
โอ
ยังสตาร์ทไม่ได้นะ
้ แม่ดำเนินการเองแล้วมึง ดำเนินการเองแล้วปะ
มีขยะไหมไม่รู้
เฮ้ยกูสตาร์ทรถเป็นแล้วนะ
เอ อ
มันยังไม่มี
ดำเนินการเองละมึงดู
ดำเนินการเลย
ดำเนินการเปิดแอร์แล้ว
เหลือแค่ถอยหลังออกนั้น
เออ
จบละ
ทำไมกูได้กลิ่นน้ำมัน
ก็เปิดกระจกไง ระบายความร้อนออกประภาพรบอกว่าให้ไปสตาร์ทรถรอกูก็ได้เลยเพื่อน
ได้เลยเพื่อน ดำเนินการเองทุกอย่างแล้วอะไม่ต้องมีแล้วคนขับ
เออไม่ต้องมีหรอก เปิด autopilot
ขับเองได้เลย
เออแค่ไปซื้อที่มันเปิด
ได้ไหมล่ะ
auto ไปจบ
อืม
แล้ว
เออ
เออแล้วก็นอนรอ
ตรง อืม
เอาเงี้ยทุกคน เนี่ยสมาชิกครบหมดแล้วเนี่ย เนี่ยแต่
คนขับ
ไหน ไหนเจ๊ เออเดี๋ยวเร่งให้เดี๋ยวเร่งให้เดี๋ยวเร่งให้ เพราะว่าเดี๋ยวเจ๊เอาขึ้นมาเขาจะร้อน เราต้องเร่งไว้ก่อนเลย
เจ๊อยากมี
เจ๊เอา
เจ๊ โทรมา
อืม
แจ้ง ไม่เป็นนะคะเพราะว่าสตาร์ทรถเลยนะมึง
อืม แล้วก็ทำจนได้
ใช่
ทำไม
ไม่รู้โทรมาร้องไห้อย่างเดียวค่ะ
เมา
ไม่พูดไม่กล่าวไม่อะไร
เออ
อกหักกับแฟนคนที่เท่าไหร่
เฮ้ย CCTV เก็บข้อมูลไว้หมดแล้วนะ
อร่อยนะ
อร่อยใช่ไหม แต่ไม่มีน้ำจิ้ม
ไส้กรอกนี้มันจะมีน้ำจิ้มได้ยังไง
เออในกรุงเทพใครเขากินน้ำจิ้ม
เออ มันไม่ใช่ไส้กรอกเหล็กเว้ย
หนูขอประท้วง
เห็นไหม
เฮ้ยทำไมทุกคนไม่กินกับน้ำจิ้มอ่ะฉันกินกับน้ำจิ้มทุกอย่างเลยนะไส้กรอกอ่ะ
แบบนี้มันไม่ม
ไม่ไม่เออ
แบีบเออแบบนี้ไม่มีแบบนี้ก็คือ
มันมี
ไม่มีมันต้องลูกเล
ไม่มี ลูกเล็กกว่านี้อีก
็กๆลูกที่แบบว่าเป็นพวงๆน่ะไม่
ลูกเล็กก็มีอันนี้ก็มี อ้าว แต่อันเนี้ยแม่ฉันก็ทำให้กินแต่เด็กเลยนะ
บ้านไหนบ้านเดียวว่า
เออบ้านไหนนี่
นี่
เป็นคนบ้านไหน
บ้านสีนาคาเขากินกัน
ขนาดจะเป็นคนอีสานไม่เคยกินอันนี้กับน้ำจิ้มมันแต่ว่ามันต้องลูกเล็กกว่านี้อีกอีกพวงๆกลมๆเนี้ยยาวๆอ่ะ
ใช่ไม่เคย ใช่
นี่พวกเด็กในเมืองออกไป
หนูก็อยากในเมืองนะ
ฉันกินหมดทุกอย่างมีน้ำจิ้ม หน่อย
ที่หลังมึงต้องซื้อน้ำจิ้มไก่ให้มันหน่อยกินละ
ไม่ได้ไม่เลิศเพราะว่าเขามี แม่ประนอมตีกันไม่เลิศแล้วโอ้ยผม
ไม่เขายกให้ลูกแล้วไง
เออไม่เลิศอ่ะ ออกหน้านี้ตัดออกจะโดนลิขสิทธิ์
ไม่โดนเพราะว่าไม่มีใครดู
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองไม่เผื่อดังไงเผื่อแบบวันหนึ่งดังอ่ะ
อืม ทำไมแบบในกล้องแบบฉ่ำจังเลยอะ หน้านวลเนียนมากเวอร์แบบใส่ฟิลเตอร์
เขาเปิดโหมด
บิวตี้
ระหว่างมีรอยอันเนี้ยนิ้วมือไปติดตรงนะตรงเลนกล้อง
<laughs> เราจะนัวเอง
ใช่
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ดิโต้ดิโต้
คือแบบ อันนี้ก็ อิจฉาไม่อะไร
เหรอ ใช่เหรอลองสิ
Stay in the middle, like you a little. คนละเรื่อง กับอันนั้น
บูลลี่ไอโฟน
บูลลี่เพราะกล้องไม่สวยจริง
ยังไงดี ก็ได้อยู่
ก็หลอกหลอก
เน้นเรียว
คือถ้าหน้าแต่งหน้าไม่ดีจริงอ่ะ
ส่งคลิปเปรียบเทียบเผื่อคนในคลิปอยากดูด้วย
อย่าพยายาม
โอเคอ่ะ เอาเป็น feel แบบว่ารีวิว
อ่า
รีวิวระหว่างโทรศัพท์สองค่ายนี้
เออ
อะไรนะ
นะคะ
iPhone 15 Pro Max กับ S24 Ultra อย่างเงี้ย
เออ
ที่เขาจะชอบทำลงกัน
ไอโฟนเขาก็จะติดเหลืองติดเหลืองแบบติดนวลอันนี้ก็จะติดแบบชมพูแบบเกาหลี
เออใช่ ไป
เออ แต่ดูลักษณะสีปากนะคะ
ก็คือแบบว่าจบไม่ต้องแต่งงาน
อ่ะ เฮ้ยเจ๊อยู่ไหนอ่ะลูกสาวเจ๊พันนีน่ะ อยู่ไหนน่ะ
หน่อยนะ